เครื่องบินลำนี้ใช่ไหมที่จะมารับเราอ่ะ มันต่อหรือมันขึ้น วันนี้ก็ขึ้นรถรางจากโรงแรมไปสนามบิน มีกระเป๋าใบหนึ่ง กระเป๋า งอกใบหนึ่ง กระเป๋า ใหญ่ใบหนึ่ง คนละใบ เป็นทหารเลยเว้ย
เป็น <laughs> ทำไม
มา airport แล้ว ตำรวจเจอกับ military กันหน่อยไหม อันนี้ military ใช่ไหม อันนั้น police เราลงรถรางตรงนั้นใช่ปะแล้วก็เดินเข้ามา ใกล้มากอ่ะ อันนี้เขาให้ self bag drop อ่ะ
ยังไงมันอย่างเงี้ย
ให้ปริ้นเอง
ว่า
อันนี้ไม่ใช่เหรอ Drop file self bag drop application restarting
มีสถานไหนไหม
restart อยู่อ่ะ เอาเราไปกดอะไรวะ
เอามาติ้งอะไรตอนนี้
restart เราเปลี่ยนเครื่อง
Restarting
Restart อีกแล้ว
เฮ้ย
อันนี้ไงนี่ <laughs> อ่ะ restart ไป เรามาอันนี้กัน
ทำไม restart เฮ้ยเดี๋ยวมันเป็น
เออ ไม่เป็นไรหรอก ทำไมมันจะปริ้นเป็นภาษาเยอรมันเหรอ
เออ
คือออฟเนี่ยเป็นคนที่ไขกุญแจไม่เป็น คีย์การ์ดโรงแรมไม่เป็น บาร์โค้ดไม่ตรง
ก็มันปิ้นแล้วเนี่ย
ก็เอาให้มันตรงดิ ก็จ่ออยู่นั่นแหละ
อ่ะดู
<laughs>
บนมาก
อันนี้ให้แกะออกนะ แกะออก เสร็จปุ๊บแล้วก็สอดเข้าไปตรงนี้นะสอดเสร็จปุ๊บแล้วก็ดึงไอ้ตรงนี้แปะตรงนี้เข้าไป สอดเข้าไป เสร็จปุ๊บแล้วก็ เขาต้องแกะไหม
อันนี้น่าจะต้อง
ต้องแกะไอ้ตัวนี้แล้วก็มาแปะตรงนี้ ก็มาแปะตรงนี้ เสร็จปุ๊บแล้วก็แกะไอ้ตัวเนี้ย เนี่ย แกะไอ้ตัวเนี้ย
เขาบอกว่าให้ตรงกลางไอ้ตรงด้านข้างวะ
เนี่ยแกะออกมาอย่างนี้ใช่ไหม เสร็จปุ๊บแล้วมันก็ stop ใช่ไหม ก็เอาออก
มีคำว่า stop อยู่
เอาออกไปเสร็จปุ๊บแล้วก็
แล้วอันไหนแปะพาสปอร์ตแล้ววะ
เออไม่รู้อ่ะ เขาบอกว่าถ้าเกิดว่ามี boarding pass แล้วก็คือเข้าช่องนี้ใช่ไหม ตอนนี้คือเราต้องมา self bag drop เองด้วยอ่ะ เขาใช้แรงงานเรามากเลยอ่ะ scan your boarding card สแกนตรงนี้ being check
ไม่มีของพรุ่งนี้ใช่ไหม
ไม่มี
confirm
ไม่มี
วาง
ระวังสิ <laughs> เขาเป็นตากล้องนะ ไม่ได้ใช้แรงงาน ถูกไหม ไปดีมาดีนะลูกนะ
15.1
อ๋อ 15.1
โต 15.1 เองเหรอ
15
อ๋อปริ้นตรงนี้ก็ได้เหรอ
print tag คืออะไรวะอ๋อปริ้นตรงนี้ก็ได้โถ อ่ะ อุ้ยมันไปแล้วอ่ะ
ไปแล้ว
<laughs> เขารัดตรงนี้ไว้ด้วยนะ เห็นไหมนี่
โอ้ รอบคอบมาก
เอ้ยอีกอันนึงตัวเองต้องสแกนก่อนวะ เอาบาร์โค้ดแบบนี้ บาร์โค้ด แล้วก็กด โอ้ เดี๋ยวนี้ไม่ต้องเป็นภาษาอังกฤษเลยอ่ะ <laughs>
อ้าว
โอ้ แข็งแรงมาก โอ้ อันนี้ 15.7
15.7 อ้าวมันเป็น 0ละ
อ้าวกลายเป็น 15.0 ไปแล้ว มันให้ 23 กิโลใช่ป่ะ ของสวิสแอร์ อันนี้ไง 15.6
15ก็หนักอยู่นะ อ๋อ ใช่
พอแล้วใช่ไหม เสร็จแล้วใช่ไหม เฮ้ย ทำไมเร็วจัง
บอร์ดดิ เสร็จแล้วเหรอ ไม่มีหลักฐานเอาไอ้แท็กนี่ใช่ไหม
หลักฐาน หลักแท็กอันไหน
หลักฐานก็คือแท็ก
โอ้โหแม่ง ดูเหมือนตัวเองแก่ไงไม่รู้นะ นี่คือเสร็จแล้วใช่ไหม เฮ้ย เดี๋ยวกระเป๋าเรา แต่มันไม่มีอะไรหรอกในนั้นอะเออ มีนี่ มีของฝาก แพงด้วยนะ
ของพัง ก็คือของมีค่าให้เก็บไว้กับตัวให้หมด
แต่ของมีค่าอยู่กับตัวอยู่แล้วแหละ แต่หมายถึงว่าของพวกเสื้อผ้าอยู่ในนั้น แล้วก็ของฝากอยู่ในนั้น แต่งงๆ
มีเครื่องปริ้นอะไรด้วยคงไม่มีหลักฐานอะไรใช่ไหม
แต่งงๆนิดหน่อย <laughs> เหมือนดูตัวเองเป็นคนแก่ไงไม่รู้อะถ้าเด็กรุ่นใหม่เขาก็คงจะแบบว่า โอ้ยสบายนะ
บายเอ้ยทุกคนครั้งแรกก็ต้องงงๆบ้างอะไร
แต่มันง่ายเนอะแต่แค่สงสัยว่ามันง่ายไปไหม <laughs> ง่ายไปไหมเผื่อแบบว่าไอ้กระเป๋าเนี่ยมันอาจจะแบบว่าไปช่องอื่นผิดช่องไหมไม่ผิดเนาะมันก็มีอยู่ลายเดียวเนอะใช่ไหม
เขาสแกนบาร์โค้ดก็คือเครื่องมันก็ต้องรู้อยู่แล้วอะ
หลังจากที่ drop กระเป๋าเรียบร้อยแล้วก็เดินตรงมาอีกเป็น terminal ที่1เดินตามป้าย terminal 1เพราะว่าที่เราไปเช็คอินกระเป๋าอันนั้นน่ะก็คือเป็นที่ drop กระเป๋าคือเป็น arrival gate อันนี้คือเรากำลังจะเดินไปที่ departure all gate มันจะมีป้ายเขียนเลยอ่ะ คือ เดินตามเขามา
ดังมา
ตอนแรกก็งงๆนี่เรากำลังจะเดินไปไหนเนี่ย
คือ
ไม่รู้เดินตามเขามา
ก็ใช่บอกว่าเหมือนมันมีสองจุด
แสดงว่าเราสามารถที่จะมาเช็คอินที่นี่ก็ได้แต่เราดันไปเช็คอินที่นั่น
ก็เขาอาจจะไปตั้งตรงนั้นด้วยเพื่อความสะดวก ได้ทั้งเช็คอิน1และเช็คอิน3
เหรอ อ๋อ เมื่อกี้เราไป drop กระเป๋าเองตรงนี้มีเคาน์เตอร์ให้ drop แต่เราไม่ drop ว่ะ
เดี๋ยว business class นะ
อ๋ออันนี้คือ business class โอเค โอเค แสดงว่าเราถูกแล้วใช่ไหม พวกนี้คือ business กับ Family ใช่ไหม
เหมือนเป็นประเทศบ้านนอกที่กลับไปยังต้องระแวงว่าจะต้องเช็คเอกสารอะไรหรือเปล่า
ไม่ คือแค่สงสัยว่าถ้าเกิดว่าคนที่เขาเป็นต่างชาติอะแล้วเขาอาจจะแบบไม่รู้เรื่องรู้ราวอะไรมาเสร็จปุ๊บแล้วเขาก็มา เอากระเป๋าเช็คอินแบบ self bag drop อะ แล้วเขาไม่ได้ตรวจไม่ได้อะไรมาเลยอะไม่ได้ทำ Thailand Pass ไม่ได้อะไรมาเลยแล้วทำไงอะ เข้า gate ไปแล้วอะ ไม่ได้ตรวจโควิดมาด้วย
ก็เคยได้ยินมาว่าถ้า ประเทศแบบเนี้ยเขาให้โหลดกระเป๋าเองใช่ไหมแล้วเขาจะไปเช็คเอาที่หน้า gate เลย แต่มันก็อันตรายแหละเพราะกระเป๋าไปแล้วอะก็ถ้าเช็คหน้า gate แล้ว
ก็ต้องยอมใช่ไหมเขาเก็บเท่าไหร่เราก็ต้องยอมใช่ไหม
เอกสารไม่ถูกขึ้นมา ก็คงงั้นมิน่าล่ะตอนเข้าไทยมันเลยมีไง ก่อนหน้านี้ก็มีตั้งแต่เมื่อว่าใครที่ยังต้องกักตัวก็ทั้งที่ไม่ต้องกักแล้วอะไรอย่างเงี้ยก็เลยสงสัยว่า
อ๋อก็คือเป็นดักตัวดักใช่ไหม
คือพวกเนี้ยพวกที่เตรียมไม่ครบแต่ได้ขึ้นเครื่องมาเนี่ย
ก็คือคนที่หลุดรอดมาได้
เออ
ก็คือกักเอาไว้ ทางนู้นก็คือ Business Class กับ Family เช็ค แล้วก็อันนี้ก็เป็น Economy ก็คือถ้าเกิดว่าใครจะมาให้เจ้าหน้าที่โหลดกระเป๋าให้อ่ะเนี่ยก็รอคนเข้าไปดิเพียบมากเลยอ่ะเมื่อกี้เราผ่านมาด้วยขั้นตอนที่แบบว่าเร็วมากนะ
เออแป๊บเดียว
แต่นี่คือดูคนเพียบเลยอ่ะ แต่ปัญหาคือตอนนี้คือกระเป๋าเราอ่ะมันไปถูกเครื่องไหมวะ
เออ เอ้ยแต่ว่าเรายิงบาร์โค้ดไปแล้ว
แต่ว่าคือตอน เรายิงบาร์โค้ดอ่ะมันก็คือขึ้นถูกใช่ไหมมันถ้าเกิดว่ามันไม่ถูกอ่ะเออขึ้นชื่อถูกแล้วมันก็ให้เราเอากระเป๋าสอดเข้าไปถ้ามันไม่ใช่อันนี้มันก็ต้องแบบปี๊ดปี๊ดปี๊ดไม่ใช่ไม่ใช่อะไรอย่างงี้ใช่ไหม
ขึ้นชื่อถูก ปฏิเสธ อืม อืม <laughs> ต้องไปถูก
<laughs> เฮ้ยใจเริ่มแป้วแล้วอ่ะ
เหมือนพวกคนแก่ไงถ้าไม่ได้เป็นพนักงานทำให้ก็จะกังวลอะไรอย่างเงี้ย
<laughs> เอ้ากังวลสิอยู่ดีกระเป๋าเราหายไปแล้วอ่ะ
ลุ้นลุ้นลุ้น
แต่ถ้าเกิดว่าไม่อยากกังวลก็นี่มาตรงเคาน์เตอร์ตรงนี้แล้วก็ต่อแถวไป
ก็ใครไม่อยากโหลดกับเครื่องก็อย่าไปหลงกลเช็คอิน3ที่อยู่หน้าสถานี
ไม่ แต่ที่แปลกก็คือว่าเขาไม่ได้บอกเลยนะว่าเช็คอินตรงนี้คือไปประเทศอะไรนะ สายการบินอะไรเที่ยวบินอะไรเขาไม่ได้บอกเลยนะ
เออว่ะ บอกแต่ Economy Premium Economy ไม่ได้บอกสายการบิน
แสดงว่าเช็คอินกับพนักงานเนี่ยหมายถึงว่าอาจจะไม่ใช่เที่ยวบินเดียวกันก็ได้เงี้ยเหรอ
ก็เขาอาจจะใช่เช็คอินรวมก็ได้สายการบินไหนก็ว่ามาเอาพาสปอร์ตไปสแกนก็รู้แล้วอย่างเงี้ย
เออแปลกดีเนอะ แปลกดีเนอะเพราะว่าเราเช็คอินของสวิสก็จริงแต่บางทีอาจจะไม่ได้ขึ้นเครื่องบินของสวิสแอร์ก็ได้ไง
อืม
สังเกตนะในสนามบินเนี้ยไม่มีใครใส่หน้ากากแม้แต่คนเดียวนะ ก็เลยสงสัยว่าขนาดเขาไม่ได้ใส่หน้ากากอะ แล้วเขาไม่กลัวเหรอแล้วเขาไม่เป็นอะไรกันเหรออะไรแบบเนี้ย ขนาดคนแก่ๆเขาก็ไม่ได้ใส่นะในสนามบินไม่มีใครใส่สักคนเดียวจีก็พยายามมองหานะ ว่ามีใครจะใส่บ้างไหมไม่มีเลยแม้แต่คนเดียวอะ เฮ้ยเจอแล้วเจอแล้วมีคนใส่มีคนใส่ คือใส่ก็ไม่ได้ผิดนะแต่แค่สงสัยอะว่าเอาแล้วคนที่ไม่ได้ใส่อะเขาไม่ได้กลัวเหรอเออเราก็ไม่ได้ใส่แหละแต่เราไม่ได้แก่ไง <laughs> เราฉีดวัคซีนแล้วก็เลยไม่ได้กลัวแค่นั้นเอง ตรงนี้เขาบอกว่าเป็น observation deck จำได้ว่าตอนขามาก็เคยเข้าไปอยู่ครั้งหนึ่งใช่อันนี้ไหม
ใช่ใช่
อันเดียวกันเนาะ
อืม
ถ้าเกิดว่าเดินเข้าไปในนี้ก็คือเสียเงินค่าเข้าไปในนั้น แล้วก็เดินออกไปทางนี้
อืมแตะได้
ไปตรงไหนวะ ได้ตั๋วมาฟรีเพราะว่ามี boarding pass แต่ว่าตอนนี้อีก15 นาทีเที่ยง เครื่องจะออกบ่าย 2:15 เพิ่งจะมารู้ตัว ว่าสามารถเข้ามาได้ โอ้ได้เข้ามา Observatory Deck Observation Deck อ่ะ นี่ ตรงเนี้ยมีเด็กมาทัศนศึกษากันเยอะมากเลยนะ แล้วก็มีให้เรียนรู้ด้วยนะเส้นทางการบิน ซึ่งเราก็ไม่ค่อยรู้เรื่องอะเนอะทำให้เด็กมี inspire ไง มีแรงบันดาลใจ โอ้ยโตขึ้นอยากเป็นนักบินอะไรอย่างเงี้ย มาแล้วมาแล้ว ลอยลอยจงลอยจงลอย สวยเนอะ สนามเด็กเล่นเพียบเลย
แกจะวิ่งไปไหน
มันเป็นแรงบันดาลใจให้เด็กๆดีนะ มาแล้วมาแล้วนี่ไง ข้างหน้าออฟข้างหน้า โอ้โหอันนี้ลำใหญ่ อันนี้น่าจะเป็นเครื่องบินส่วนตัว Observation Deck นี่ดีนะ ถ้าเกิดว่าไม่มีตั๋วไม่มี boarding pass อ่ะ ก็ 5 ยูโร แต่ถ้าเกิดว่ามี boarding pass คือทั้งขาเข้าและขาออกนะ คือเราลงเครื่องเราก็เข้ามาได้นะ เราก่อนจะออกเราก็เข้าได้นะ ตรงนี้มีทางยื่นด้วย เหมือนเป็นสถานที่ให้ ไม่เฉพาะเด็กอะ มาศึกษาดีอะ ไหนๆมันก็วิ่งอยู่แล้วอะก็ทำให้เป็นพิพิธภัณฑ์เลยเนาะ
อืมใช่ใช่
Airbus เออซีรีส์ 100 Bombardier มันเหมือนเป็นลำเล็กเนอะ
บอมบาเดีย
เนี่ยลำเล็ก ใครเป็นพวกโอตาคุเครื่องบินอาจจะชอบก็ได้เนอะ อันนี้ departure all gate อันนี้นี่ ต้องเป็น economy มันกลับด้านอ่ะ
อีกแล้ว
อยากเล่นอยากเล่นไม่เป็นไรค่ะ <laughs> มีคนเขาจัดการไงเขาบอกว่าเออไม่เป็นไรถ้าทำไม่เป็นเดี๋ยวมาที่นี้ก็ได้ แต่พอดีว่าแปะได้พอดี
อ๋อ
อันนี้คือผ่าน security เหรอ Economy ทางนี้ค่ะ เอา boarding pass แปะปุ๊บ แล้วก็เดินลงมาเป็น Economy แล้วนี่ก็คือ security check ผ่าน security check แล้วแล้วตมอยู่ไหนวะ <laughs> เรายังไม่ได้ผ่านตมเลย มันคงจะต้องไปตมอีกทีนึงละมั้ง อันนี้ดักไว้ก่อนไง
จ่ายตังค์ให้หมดตัวก่อนแล้วค่อยไปออกตมนะ
เออ
จะค่อยออกไม่ได้
เราออกไม่ได้ จ่ายก่อนแล้วกัน <laughs> วันนี้เราจะไป gate E คือตอนนี้เรายังไม่เจอตมเลยนะ <laughs> ยังไม่ได้ passport control อะไรเลยนะ
โอ้
คือเหมือนกับว่าตมเนี่ยเขาจะอยู่ใกล้ๆกับ gate เนาะ กระจายการ
ให้เราช้อปปิ้ง
ทำงาน
ให้เราช้อปปิ้งให้เสียตังค์ก่อน
เออ ลงมาก็จะเจอ passport control ทางด้านนี้ ปิดกล้องแล้วนะ
เข้าใจนะ
ผ่านตมมาแล้วอย่างรวดเร็ว เขาถามออฟว่าเข้ามาที่สโลวีเนียเหรอ
เออเขาถามว่า
มีนาใช่ไหม
you live Slovenia or enter อ๋อเออ enter Slovenia in March เออ yes
ไม่ได้อยู่ที่นี่ใช่ไหม เปล่าไม่ได้อยู่ มาเที่ยว
เพราะว่าเราเข้าออกสองรอบไงใช่ไหมรอบแรกที่ออกไปอ่ะเขาไม่นับเขาไม่ได้ดูเขาดูรอบขาเข้ารอบที่สองเข้าทางบกที่สโลวีเนียแล้วออกทางอากาศที่นี่
นี้คือ
ช้อปปิ้งก่อน
ลงมาจากบันไดเลื่อนใช่ไหม เสร็จปุ๊บแล้วก็มาเจอ อันนี้เขาบอกว่า gate E ใช่ไหม ก็คือให้รอรถไฟ รถไฟมาแล้ว เข้าเลย
ใส่
โอ้ยมีภาพให้ดูด้วย ใช่นะ
ยั่วยั่วคุณพลาดอะไรไป
ไอเรืออันเนี้ยที่เราเอาไปแล้ว ถึงแล้ว ประมาณ2 นาทีมั้ง E 18ถึง47ของเรา46ก็ต้องไปทางนี้ เอาแล้วทำไม exit baggage claim มาทางเดียวกันวะ นี่มัน departure ไม่ใช่เหรอ แล้วมัน baggage claim
หรือว่าอะไร ว่าก็เข้าตรงนี้เหมือนกัน
ทางจะออกบ่าย 2:15นะ แต่ตอนนี้บ่ายโมงแถวยาวมาก ดูแถวดิ เครื่องออกตอนนี้late ไปอีกแล้วเป็นบ่าย 2:25 นาที ตอนนี้เป็นเวลาบ่ายโมง55 นาที late มาสองรอบแล้ว แล้วนี่ก็คือเครื่องที่เรากำลังจะเข้าไทยนั่นเอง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 เมื่อกี้เราไปตรวจพาสปอร์ตกับวัคซีนอยู่ตรงเนี้ย แล้วก็ขึ้นเครื่อง gate ตรงนี้ เมื่อกี้ก็สแกน boarding pass อย่างเดียวนะ ไม่เห็นตรวจพาสปอร์ตเลย เรากำลังจะออกจากประเทศนี้แล้วนะ นี่คือเครื่องบินที่จะนำเราเข้าสู่ประเทศไทยบ้านของเรา
วัน ชั่วคราวก่อนจะไปที่อื่นต่อ
ฝากด้วยนะเครื่องบิน
อ๋อ49 A A49B
49 ฝากด้วยนะฝากด้วยนะ ได้ที่นั่งแล้ว หมอนหนึ่งใบ หูฟัง ผ้าห่ม
Wohl, geschätzte Gäste, auch von der Kabinenbesatzung ein herzliches Willkommen auf unserem Swiss und Starline.
ล้อหมุน บ่าย 2:43 นาที จากบอกว่าจะบินบ่าย 2:15 กลายเป็นบ่าย 2:25 ตอนนี้บ่าย 2:43 แล้ว แจกอะไรเนี่ย น่าจะเป็นคุกกี้ไหม อะไรอะ บิสกิต
นึกว่าถั่ว
เป็นไงมั้ง sparkling
เค้ก
มังสวิรัติ
Vegetarian curry
เคอรี่ นี่
อ๋อ
อุ้ย น่ากิน
แกงเจอะ
แกงเจ <laughs> เออ แกงเจ แล้วก็อันนี้อะไรอ่ะ ข้าวผัด แล้วก็ขนม
แกงไก่
อุ๊ย ของอ๊อฟน่ากินว่ะ มันคืออะไรอ่ะ ดูไม่ออก แต่ว่าน่ากินกว่าเยอะเลยอ่ะ เปลี่ยนได้เปล่าวะ มันจะออกแนวอินเดียไหม เป็นไง อร่อยไหม
ยังไม่กินไก่เลย
เป็นไง
เค็ม
ร้อนไหม
ตอนเค็ม
อันนี้เป็นมัน
ใช่ใช่มัน
อ๋อ ทำไมของออฟดูดีของออฟดูอร่อย
อันนี้มีข้าว
ของออฟจะดีกว่าเสมอ มีแจกไอติมอีก สวิสช็อกโกแลต ตอนแรกเห็นเป็นกล่องๆก็เดาเอาว่าเป็นไอติม โอ้ย ไอติมจริงด้วยอ่ะ
มีช้อน
มีช้อนอยู่ข้างในนี้ แกะออกมา อุ้ย จิ้มไม่ลงอ่ะ เฮ้ย รอให้มันหายเย็นไอ้นี่ก่อนไหม เฮ้ยจี้ไม่ลงอ่ะดูดิ มันแข็งมากอ่ะ
อืม เจ้มจน
เจ็บจ้ะ
รสกาแฟ
กาแฟไม่ใช่ช็อกโกแลตหรอ
กาแฟ
อ้าวเหรอ
มันบอกว่ากาแฟ
ไม่เห็นมีเขียนคำว่ากาแฟเลย
อ๋อมันเหมือน
ช็อกโกแลตนั่นแหละ นี่คืออาหารเช้า ไข่ มันฝรั่ง ผลไม้ ขนมปังเนยแยมแล้วก็โยเกิร์ต สุดท้ายก็คือช็อกโกแลต
International Airport. Thank you very much and
ถึงแล้ว
goodbye.
ต้องดีใจสิ มาถึง กรุงเทพเรียบร้อยแล้ว ลงเครื่อง ตอนนั่งอ่ะ ไม่ต้องใส่หน้ากากนะ แต่พอลงปุ๊บเขาบอกให้ต้องใส่หน้ากากด้วย เดินออกมาจากเกต แล้วก็เดินตรงไป ต่างชาติให้เตรียมพาสปอร์ต Immigration from Thailand Pass ไม่ต้องใช้จริงป่าวะ ถึงแล้วเพิ่งจะจิตตก <laughs> มันไม่ต้องใช้จริงป่าวะ วัคซีนเราจะใช้ได้ไหมเนี่ย คนไทยทางซ้าย คนไทยทางซ้าย ใช่ค่ะ ค่ะ เปิดวัคซีน
ขอโทษนะคะ
ค่ะ
ติดให้ตมเห็นชัดๆ
อันนี้คนไทย โชว์จากมือถือ เสร็จปุ๊บเราก็ติดสติ๊กเกอร์ นี่สติ๊กเกอร์ ติ๊กเกอร์ นี่
ของเราเป็นใบวัคซีน EU ด้วย ซึ่งมันดูไม่ค่อยรู้เรื่อง
ไหนเขาก็ดูเป็น เขาก็ดูของต่างชาติมาเยอะ แล้วก็ตรงไปเขาบอกว่า4สไลด์ เอ้าทำไมเราไม่สไลด์วะ <laughs> เป็นพวกบ้าเดินมาก ตรงนี้ถ้าเป็น Thailand Pass โอ้ มีตั้ง3ช่องเนี่ย ต่างชาติ คนไทยทางซ้ายว่ะ ตัวทางซ้าย โอ้ รู้สึกเหมือน มีสิทธิพิเศษ ก็คราวนี้แล้ววะ ทางซ้าย ถ้าเกิดว่าเป็นต่างชาตินี่ ก็คนไม่เยอะเท่าไหร่นะ เครื่องเราไปกันหมดแล้ว พอดีว่าหยุดเข้าห้องน้ำไง แล้วคนก็ไปกันหมดแล้ว เขาบอกว่าให้เลี้ยวซ้ายไม่ใช่หรอ ก็เนี่ยไงเนี่ย เดินมาจากทางนี้ใช่ไหมแล้วก็เลี้ยวทางซ้ายทางนี้ เดินมาสิ้นสุดทางเลื่อนอยู่4สไลด์ตามที่เขาบอกเลยแล้วก็ตรงไปเรื่อยๆ ตรงไปเรื่อยๆตรงไปจนถึง น่าจะเป็นตม.นะ เนี่ยทางขวาเนี่ยทางขวาเนี่ย เนี่ยขาเข้าเนี่ย ออกมาจากตม.แล้วเร็วรวดเร็วมากเลย ออกมาจากตม.ตรงนี้ดูว่ารับกระเป๋าที่ไหนสายพาน8ก็ไปที่สายพาน8และนี่ก็คือสายพานรับกระเป๋าของเราคนรอเยอะมาก โอ้โห ทดสอบประสิทธิภาพกระเป๋าค่ะ กระเป๋ามันร่วงลงมาใช่ไหมจะต้องมีคนมายืนกันไม่ให้กระเป๋ามันกระแทกเพราะว่ากระเป๋าอันนี้มันกระแทกไปแล้วทำไมเขาน่าจะเอา กันกระแทกไปลองซะหน่อยนะ ไป ครบหมดแล้วกระเป๋า กระบวนการทั้งหมดน่าจะถ้าไม่เข้าห้องน้ำนะรวมเดินด้วยก็น่าจะประมาณ15 นาทีมั้ง หรือไม่เกินครึ่งชั่วโมงหรอก พอรับกระเป๋าแล้วใช่ปะ มันก็มีทางออกบีไม่มีสิ่งของต้องสำแดง คือเราไม่มีให้สำแดงไม่มีค่อยมีอะไร ก็เดินออกไปได้เลย
นี่
เฉพาะผู้โดยสารที่เข้ามา
เงิน ไม่ได้บอก
นี่ไง20,000 บาทนี่ไง ไม่เกิน20,000 บาทเขาบอก
ของใช้ส่วนตัวไม่ได้บอก
จากขาเข้าก็ขึ้นมาชั้น3เราจะต่อเครื่อง อันนี้เวียดเจ็ตไปเชียงใหม่ ต่อเลย
โผล่มาก็โฟกัสแต่คำว่ายกเลิก
นี่ไงมันยกเลิกเว้ย ไม่ใช่ของเรามัน11มัน 10:20 หลังจากที่ผ่านขาเข้าคือเข้ามาในประเทศเสร็จปุ๊บแล้วก็ไปรอเช็คอิน จากกรุงเทพไปเชียงใหม่ ตรวจ boarding pass อย่างเดียวแล้วก็ใช้บัตรประชาชนไม่ต้องใช้พาสปอร์ตใช่ไหมแล้วก็เดินเข้ามา
ก็ตั๋วมันมีสองแบบใช่ไหมก็คือถ้าเราจองมารวดเดียว ต้นทางแล้วก็มาลงเชียงใหม่ ก็จะ ไม่ได้ออก เพราะว่ากระเป๋ามันก็จะไปที่เชียงใหม่เลยใช่ไหมแต่ของออฟเนี่ยก็คือต้นทางซูริคแล้วก็มาลงกรุงเทพแล้วก็ซื้อตั๋วแยกเป็นเวียดเจ็ต ออฟซื้อแยกเองแล้วเราก็เลยต้องเดินออกไป เช็คอินกับเวียดเจ็ตแล้วก็กลับเข้ามาอีก
แล้วเราก็ต้องขึ้นบัส ไป ขึ้นเครื่องอีกทีหนึ่ง ลงจากรถบัส ขึ้นเครื่องเวียดเจ็ตคันนี้
Fasten seatbelt until the fasten seatbelt sign is turned off. Thank you.
และแล้วมันก็ รับใช้เป็นครั้งสุดท้ายสินะ หายไปล้อหนึ่ง เดินทางมาตั้งไกลเป็นปี ไม่มีล้อไหนหลุด ไม่มีตรงไหนบุบ พอมากรุงเทพก็ไม่บุบ ไม่หาย แต่พอมาเชียงใหม่ปุ๊บหายไปอันหนึ่งจ้า พอดีว่ามาที่ออฟฟิศเวียดเจ็ตน่ะเขาก็ไปหาไอ้ส่วนนี้ที่มันหลุดออกมา เขาก็ไปหามาได้ แล้วก็มาประกอบ สรุปแล้วเจ้าลูฟี่แกได้ไปต่อนะจ๊ะ อันนี้ใครอยากมาเชียงใหม่แล้วต้องการรถก็ติดต่อเบอร์นี้ได้นะ
ช่วงที่ผ่านมาก็ตอนยังกักตัวอยู่เขาก็เข้าไทยกันยากเรา
อันนี้คือด้านนอก
รีวิวก่อนเละ
เข้ามาก็จะเจอตู้เย็น โต๊ะ เตา อันนี้เปิดไม่ได้ แล้วหม้อล่ะ ไม่มีหม้อแล้วมีเตายังไงอะ
ก็คือจาน ต่างๆ ไม่ได้บอกเลยอันนี้คือห้องที่เชียงใหม่
<laughs> อันนี้คือที่เชียงใหม่ประเทศไทย นี่ไง นี่ไงเจอแล้ว <laughs> มัน
เฮ้ยมีแต่น้ำเก่ง
นี่เตาอยู่นี่ นี่กระทะอยู่นี่ นี่
ไม่เชื่อ
เดี๋ยวก็จะเจอทีละอย่างเอง จานชามช้อนส้อม แล้วก็ เครื่องทำน้ำร้อน โต๊ะที่ชอบคือโต๊ะ แล้วก็ เอาห้องนั้นก่อนละกัน ก็คือจะมีทีวี อินเทอร์เน็ต ยังไม่ได้ลองอินเทอร์เน็ตเลย เดี๋ยวออฟลองอินเทอร์เน็ตหน่อยสิ แล้วก็เครื่องเป่าผมอันนี้ขอเขามา ตอนแรกไม่มีนะ แล้วก็ที่ตากผ้าระเบียง เล็กๆ ระเบียงเล็กๆ เปิดน้ำได้ไหม อ๋อ เปิดได้ แล้วก็ห้องนอนเล็กๆ จริงๆเป็นห้องสตูดิโอนะ อ๋อ แต่มี ประตูกั้นนิดนึง นี่ประตูกั้น แล้วก็ตู้เสื้อผ้า เตียงไม่ได้นุ่มเหมือนที่ยุโรปนะ <laughs> ที่ยุโรปนี่ไม่ว่าจะห้องประมาณไหนนี่เตียงนี่นุ่มตลอด เขาให้ความสำคัญกับเตียงเนอะที่ยุโรปนะ ก็คือสรุปมีเท่านี้ ห้องเล็กๆ